สวัสดีครับด้วยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม eFootball นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นอันเนยครับเล่นเป็นใคร แต่ผมจะรับอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นเลยครับเดี๋ยวตัดไปเรื่อยแล้ว โอ้ผมได้รับครบแล้วมาเล่นกันเลยกัน ผมเล่นพรีเมียร์ก่อนเอาอาร์เซนอลก่อนนะครับเพราะผมเชียร์อาร์เซนอลอยู่ อยู่นะ อะไรดี เอซีมิลาน เอซีมิลานดีกว่า โอเคขอดูขอทำก่อน ขอดูโอ้โห ตัวนี้มันตัวใหม่ครับเดี๋ยวคงย้ายมาอยู่เชลซี อยากได้เสื้อเนี่ย ไปเล่นเลย อาร์เซนอล FC เจอกับมิสเตอร์เอซีมิลาน มิสเตอร์มิลาน นี่ดูงานโอ้ เริ่ม อุ้ยเกือบ อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ย เอ้ากดไม่ติดไหม โอ้โห อันนี้ มันกดไม่ติดอ่ะ ลืมส่ง โอ้โห กายิงไปไหนจ๊ะ เอารถดัก อาจารย์ว่าอะไรอาจารย์ ดูวะ โอ้โห เดินเช็ค เออ สวย เอา <laughs> เฮ้ย เอา ฮัลโหล ล้ำหน้าโอ้ยโชคดีเกิน โชคดี เอ้ย พึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ เออ สวย เอาไปไหน ยิงโอ้โหติดบล็อก โอ้โห ยิงไม่ได้ โอ้โหยิงยิง เฮ้ยอาจารย์แฮน แอร์กับตาน่ะเห็น โอ้โหไม่น่าจักรยานอากาศเลย ไอแลมผ่านทุย จักรยานอากาศ ผมได้ยินข่าวว่า วันที่ 26 กันยายน 2023 เขาจะเปิดตัวเต็มฟีฟ่า ไป สวยสวยสวยเฮ้ย เอาแล้ว มันเช็คก่อน โอ้โหทำไมมันยิงแบบนี้วะ โอ้โห ทำไมมันยิงแบบนี้วะ หยุดบล็อกว่ะ โอ้โห วาย ยิงตรงโกเนี่ย เดี๋ยว อะไรของมันวะ อ้าวอ้าว เฮ้ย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 ยิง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 เอ้ย 1-1แล้ว โอ้ มาแล้ว แต่กองหน้านี้มัน จะไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยว วัน ศุกร์เหลือมาเล่น ฟีฟ่าโมบาย ย้ำ วันที่16กันยายน 2566 CAFC Mobile จะมาเร็วๆนี้วันที่16กันยายน เอาเลยไปไหน
There will be 3 minutes added time.
โอ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเล่นเช็คเล่นเช็ค เอา โอ้ย แล้ว มันเจ็บท้อง เหมือนเจ็บท้องเหมือนปวดขี้ เหมือนปวดขี้อ่ะ มันเหมือนปวดขี้อ่ะ เอาไม่สไลด์อาจารย์ อีเปอร์ <laughs> โอ้ย ไว้ โอกาส โอเค โอ้ยเรา2-0สักหน่อย เอาทำไมไม่รับอ่ะ อุ้ย ยิงอีก ว้าว 2-1เอาได้เฉย เฮ้ยลืมไปดูทีมมั่งเดี๋ยว ลืมดูทีม
After 54 minutes is number 11.
เซฟ โอ้โห เซฟไปหนึ่งแล้วยิงแบบไม่เซฟ เซฟไปหนึ่งก็ไม่เซฟหนึ่งปุ๊บเซฟหนึ่ง ปั้มไม่เซฟสอง สไลด์ไม่โอ้ย สไลด์ก็ไม่ได้ช่วย เอาเว้ย <laughs> เก
The attendance for this match was 71,550.
เกโอ้ เอา เดี๋ยวนะ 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 ยิงก่อนยิงก่อน ว้าว เอ้ย หมดแล้ว วันนี้สเปอร์ย้ายวันนี้แฮร์รี่เคนย้ายไปอยู่ไบเยิร์นมิวนิก คาริมเบกเซม่าด้วยเขาย้ายไปอยู่ลีกอเมริกามั้ง แอฟซี่ก็ย้ายเหมือนกัน อยู่ลีกอเมริกา KKR อยู่ นาเซอร์ KKR อยู่นาเซอร์จ้า เอาจุดโทษเอา จุดโทษจุดโทษฮัลโหล ไป เหลืองใบเหลืองใบเหลืองโอ้สวยงามใบเหลือง จุดโทษใช่ไหมกูถามจริง จุดโทษใช่ไหม ว่าแล้วจุดโทษนั่น โอ้ ยิงซ้ายแน่ยิงซ้ายแน่ โอ้โหเสียจุดโทษ โอ้ไม่น่าสไลด์เลย แล้วห่วยแล้ว ว้าวอ่านโคตรดี ไว้อาจารย์ โอ้โหบล็อกเต็มเลยเฮ้ ซาก้าอยู่ซาก้ายิง ทำไมผู้รักษาประตูทำไมมันบินโคตรห่วย เฮ้ยเจ็ด เฮ้ยมานี่มานี่จะไปไหน มานี่จะไปไหน เอารถดัก นี่จ้า โอ้ เออสวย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 ยิงยิงยิง อ้าว บงสวย โอ้ย โอเคยิง โอ้ติดออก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 โอ้ยเกือบ โอ้โห ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ย มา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 โอ้โหวิ่งก็เร็ววิ่งก็เร็ววิ่งก็เร็วเรือจักรอุ้ยเล่นบุก
Added minutes has been indicated.
ออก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 โอ้โห เฮ้ยปักหาปักหาปักหาซีเม ปักหาปักหาซีเมปักหาซีเมปักหาซีเม จังหวะนี้ โอกาสยิงยิง วิ่งหยุดกันหยุดกัน อุ้ยชนเสาดีนะไม่เข้าชนเสา เกือบ โอ้โห เกือบไปแล้วไง เกือบไปแล้วไงเอซีมิลาน น่าจะประมาณนี้แหละeFootball 2024 และเจอกันในวันพุธและวันอาทิตย์ ไลฟ์สดกันครับ